สวัสดีครับผมอยู่กับเมกาแล้วไงนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระป๋องเวสเกตกับ ตัวอีม่วงคันนี้นะครับ ครับผม ก็ ไอตัวกระป๋องเวสเกตที่ติดมากับเทอร์โบนะครับที่เพิ่งเปลี่ยนไปมันรู้สึกว่ามันจะสวิง boost ไม่ค่อยนิ่งไอ้คำว่าไม่ค่อยนิ่งก็คือว่า บางทีมันเปิดที่ สามสิบห้าบางทีมันเปิดที่สามสิบ บางทีมันเปิดที่สี่สิบ ครับคือมันคุมคุมได้ไม่ดีเดี๋ยวผมจะเอาตัวกระป๋องเวสเกตตัวเดิมนะครับที่ว่ามันโอเคใช้งานได้ดีกว่าเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแล้วมันเป็นที่กระป๋องเวสเกตเดี๋ยวเราไปซื้อของเฟกมาใช้กันนะครับผมของสยามมอเตอร์สปอร์ตเฮ้ยสยามมอเตอร์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับผม นะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมก็ ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับผมก็จะเริ่มทำการถอดนะครับผมท่อฝั่งเข้าเทอร์โบนะก็คือท่อ เอ โฟร์ นะครับผมนะครับแล้วก็ นี่นะครับผมท่อที่ปั่นลมออกจากเทอร์โบนะครับเข้าอินเตอร์นะครับผม แล้วก็ถึงจะรื้อ ตัวท่อนะครับตัวโครงหลังนะครับท่อที่ติดกับโครงหลังออกนะครับผมแล้วก็ไปขายตัวของเทอร์โบนะครับมันรกนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวจัดการลุยกันเลยครับ มันไม่เหมือนพวกเอ่อ อีซูนะครับผมที่มันเปลี่ยนแล้วง่ายนะครับ โอเคเราต้องขึ้นมานั่งบนเครื่องนะครับ นั่งในห้องเครื่องนะครับพอดี เอ่อมันก็จะเกะกะนิดนึงนะครับ มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับตัวนี้ ก็เดี๋ยว แหวนน้ำมันแหวนน้ำมันแหวนน้ำมัน เสียงดังปุ๊กแป๊กอยู่ข้างล่างครับไม่เป็นไรเรามีสเปรย์เยอะ ครับผมก็ เหนื่อยอ่ะไม่จะใส่กลับอีก <laughs> เวทเกตกับมันไม่ค่อยดีว่ะ
คุมวนก็อยู่ มันมันเหมือนบางทีเปิดไปสูงมันนะพี่
มันจะ ฮะ
ก็ที่ผมเปลี่ยนมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันเหมือนเปิดบางทีเปิดไปสูงเกิน สามห้ารถ
เฮ้ยพี่ตั้งไว้ประมาณไม่เกินสี่สิบประมาณสามสามปลายปลาย
ครับ
พอสุดท้ายเฮ็ดแค่ คือเราเราซัดพอยิ่งความเร็วสูงมันต้อง มันต้องแบบบูทมันต้องถึงไงไม่งั้นรถแม่งจะห้อย <laughs> ไม่ไหวเออ ลมมันจะแฟดแฟดแฟดหน่อย แต่เวสเกตตัวนี้ดีนะตัว ตัวเทอร์โบเก่าพี่อะ คุมคุมคุมนิ่งมากเวลาเราสับ เวลาเราสับเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม มันจะ คือถ้าสับไวอะสับแบบตัดไวๆอะก็คือสับเหมือนตอนที่เราวิ่งใน track เนี้ย boost จะตกแค่ห้าปอนด์นะ ไอ้นี่แม่งลดลงนู่นน่ะ อยู่ที่สิบกว่าเลยลงไปสิบกว่าเลยตายแล้ว แต่รถมันจะเหมือนรถรถมัน drop เลยนะ รถมันสะดุดเลย รถมันหนู แล้วก็ขึ้นมาใหม่เงี้ย
เหมือนไล่มาใหม่เลยขึ้นไล่ไล่ขึ้นมาใหม่ครับพี่
อืม แล้วไม่ต้องพูดครับเรื่องควัน เออชาวบ้านด่าแม่เลยอ่ะ
มันกระจาย
โอ้ ยิ่งกว่าไอ้ เทศบาลพ่นยุงอีก ครับผมตอนนี้ก็ทำการประกอบ เสร็จแล้วนะครับผม ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคต้องเจียเสียเวลาเจียตัวนี้ไปนิดนึง เพื่อให้มัน เอ่อ ไม่ฟิตเกินไปนะครับเวลา ตัวเวทเกตดันอ่ะ มันจะได้คล่องตัวครับ เดี๋ยวเรามาลองเวทเกตตัวเก่า มันอ่อนนะครับ แล้วรูระบายตอนที่ว่าลมดึงกลับจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้มันจะมีเห็นไหมเห็นไหมครับผม นี่ครับ เวลามันคืนนะครับพอมันคืนเสร็จมันลดการเวคคัม แต่ตัวนี้ไม่มีครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวใส่น้ำมันนะครับผม โอเค ต้องสังเกตต้องต้องเติมน้ำมันลงก่อนนะครับผมตรงนี้ นะต้องให้มีน้ำมันเครื่องอยู่นิดนึง นะ เดี๋ยวมันแห้งจัด บางทีสตาร์ทเสร็จน้ำมันเครื่องมันดันขึ้นมายังไม่ทัน โอเคครับผมจะใส่ คนไปเลย เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งดูบูธนะครับนะครับ แล้วก็ดูว่าน้ำมันมันจะไหลออกจากจุดตรงนี้หรือเปล่า นะครับผม จุดตรงที่ว่าเราใส่น้ำมันเทอร์โบนะครับผม มันเลี้ยงแกนเทอร์โบ ก็เดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test ดูเลยครับผม ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับปิดฝากระโปรงเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ มืดแล้ว น้ำมันก็หมดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลอง test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ขึ้นไปสามห้าครับ <laughs> หรือเปล่าเลยสามห้าป่ะ สามสิบห้านะครับ อ่า บูทตกอยู่ประมาณห้าปอนด์นะครับเมื่อกี้ สิบหรือห้าผม ไม่แน่ใจ แต่เอ่อเวสเกตดึงดึงปิดเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับผม เพราะเราไม่ได้ซัดเต็ม อยากได้แค่สามห้านะครับผมเพราะว่าเน้นใช้งานนะครับผม โอเคครับผม ก็ สวยงามนะครับเมื่อกี้บูทขึ้นอยู่ที่สามห้านะครับผมแล้วก็เวลาเราต่อเกียร์บูทตกมาห้าปอนด์นะครับ อ่าจริงๆถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นเกือบๆจะสี่สิบแล้วเวลาสับเกียร์แล้วบูทมันจะหล่นลงมาแค่เหลือสามห้ากำลังดีนะครับ แต่ว่าเรา เน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานก็คือเอาสักสามห้าพอแล้วสับลงมาให้มีเหลือสักสามสิบนะครับแล้วค่อยไต่ขึ้นไปใหม่ก็โอเคครับผม ก็ผมก็ต้องการแค่นี้แหละเพราะว่าถ้าเราเอาสี่สิบเลยบางทีเราลากยาวๆเดี๋ยว โบมันจะไปก่อนใบมันจะฟาดนะครับ เดี๋ยวลองมาเบิ้ลตัวเปล่าดูนะครับว่ามัน ตัวนี้ผมลืมบอกไปว่ามันเป็นโข่งเบอร์สิบเอ็ดซึ่งมัน อ่ามันจะติดที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพราะว่าเครื่องเรา สองจุดสอง นะครับผม ก็โอเคครับผม ถือว่า ผ่านนะครับผมเพราะว่าเวสเกตตัวเดิมเวสเกตตัวเดิมที่แถมมากับเทอร์โบนะมัน ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเรา ออกหนึ่งไปสองด้วยครับผม โอเคครับสวยงาม ก็คลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้นะครับผมพอดีมืดแล้ว เดี๋ยวแสงไม่พอ